สวัสดีครับ งานของผมเป็นงาน กู้ชาติในยุค เอ ไอ นะครับ โดยใช้การตามรอย พระเจ้าตากนะฮะ ที่นี่ต้องการสร้างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง เพื่อทำการกู้ชาติในยุค เอ ไอ นะ เป็นราชธานีใหม่ คำว่าราชธานีใหม่ในสมัยยุค เอ ไอ ก็หมายถึงเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง มหาอำนาจครั้งนี้เราจะเป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรม นะฮะเพราะประเทศเราเป็นประเทศพุทธ เพราะนั้นก็จะต้องเป็นมหาอำนาจสันติธรรม ตามลิขิตของประเทศประเทศมีลิขิต คราวนี้ ประเทศไทยปัจจุบันก็ละม้ายคล้ายเหมือนกรุงศรีอยุธยา ตอนท้าย ที่จะต้องไม่มีกรุงศรีอยุธยาต่อไปแล้วนะ มีความละม้ายคล้ายเหมือนทั้งผู้นำ ทั้งการเมืองภายใน ประเทศนะ แล้วก็ ศัตรูมาล้อมเมืองล้อมกรุงก็เหมือนกัน พวกเทาๆก็เต็มประเทศไปหมด ความมั่งคั่งก็ไม่ได้อยู่ประชาชนประชาชนก็อดอยากก็ไม่ต่างกับกรุงศรีอยุธยาเลยครับ เพราะฉะนั้น ก็ถึงเวลาที่จะต้อง ทำการเปลี่ยนแปลงกันใหม่ละ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยนะเพื่อที่จะสร้างประเทศไทย ใหม่นะ ตัวจริงเลยเป็นสร้างประเทศตัวจริงซึ่งตัวจริงสลบอยู่ อันเนื่องจากถูกคณะราษฎร ทำให้สลบ อ่าถ้าคณะราษฎรไม่มา ตัวจริงก็จะเกิดจากรอเจ็ดนั่นเองเพราะรอเจ็ดเป็นผู้ที่ กำลังจะประกาศ ประชาธิปไตยนั่นเอง นะ เพราะออกข่าวไปทั่วโลกนะฮะรอเจ็ดออกข่าวไปทั่วโลกนะครับ ที่จะสร้างประชาธิปไตยนะครับให้กับประชาชนก็คือกษัตริย์มอบ ประชาธิปไตยให้ประชาชนนะซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องแปลกส่วนมากเขาจะล้มล้มกษัตริย์ แต่นี่กษัตริย์รอเจ็ดเขาประกาศเลยออกหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ อาจะมอบประชาธิปไตยให้ประชาชนกำลังทำอยู่ทำต่อเนื่องมาจากรห้ารหกรเจ็ด รเจ็ดจะเสร็จแล้ว กำลังจะประกาศอยู่แล้ว คณะราษฎรทะลึ่งมาจากไหนไม่รู้ ก็มานะจัดการล้มเสีย ความใจร้อนเด็กใจร้อนอ่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยบ้านเมืองก็เสียหาย แล้วก็ไม่รู้หลักไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก อ่ารอเจ็ดแนะนำให้ทำสิ่งที่ถูกมันก็ไม่ทำตาม ตั้งสองปี รอเจ็ดเห็นชัดเจนก็เลยสละราชเลยไม่ยอมเป็นกษัตริย์ให้พวกนี้หรอก นั่นคือ เหตุผล นะแล้วประเทศก็เพี้ยนมาตั้งแต่บัดนั้นเมื่อคณะราษฎร ไม่ได้เคารพหลักวิชาที่ถูกมันใช้สิ่งที่ผิดปกครองบ้านเมืองมาตลอดเราจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมตั้งแต่บัดนั้น จนบัดนี้โดยคนไทยทั้งประเทศไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวนะท่านจะรู้ก็ต่อเมื่อ ท่านเป็นโสดาบันธิปไตยท่านจึงจะรู้ว่าโอ้ประเทศไทย เป็นประเทศผิดนะที่เราอยู่เนี่ย เป็นอยู่บนแผ่นดินเนี่ยถูกต้องตำแหน่งที่เดิมถูกต้อง นะอยู่ขวานทองเนี่ยถูกต้องแต่ ตัวจิตวิญญาณอ่ะ ตัวจิตสำนึกของประเทศอ่ะ ตัวจิตใจอ่ะ ตัวชุดความคิด ซึ่งมันสร้างโครงสร้างแห่งรัฐขึ้นมามันผิดเพี้ยนไอ้เนี้ย มันจะต้อง ทิ้งเลิกใช้เลยเพราะว่าใช้มาตั้งเก้าสิบปีแล้ว ติดลมใช้มาก็ติดลมกันมาตลอดทุกวันนี้ยังติดลมการเมืองอยู่เพราะนั้นต้องทิ้งนะทิ้งไปใช้มาตรฐานใหม่ซึ่งผมได้ออกแบบไว้ให้แล้ว เรียกว่าสี่พิหลักไทยเป็นมาตรฐานชาติชั้นสูง ที่คนไทยจะประกาศต่อเวทีโลก ประกาศต่อเวทีโลกเลยนะว่าเราเออมีมาตรฐานใหม่แล้ว ไม่ใช้ของคณะราษฎรอีกต่อไปแล้วที่ใช้สืบต่อกันมาโดยใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญไม่ใช้อีกต่อไปแล้วให้จบไปเลยนะเราก็จะไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้วเราจะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งผมเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะเพราะเป็นชาวบ้านนี่ครับเราต้องคิดเพื่อชาวบ้านทำเพื่อชาวบ้าน ก็ใช้ครอบครัวใช้บ้านนี่แหละครับ เป็นสภาแล้วก็ใช้ตำบล เป็น ฐาน ของประชาชนนั่นเองเพราะฉะนั้นทุกตำบลก็จะมีองค์การตำบลมหาอำนาจดังนั้นท่านใดอยากจะร่วมแก้ปัญหาประเทศชาติอยากจะให้ประเทศไทยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ไม่ต้องพึ่งพาสสพรรคการเมืองแล้วท่านก็ไปรวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ไม่ใช่เป็นเรื่อง โอ้เขาขาดบาดตายต้องฆ่ากันตายอะไรไม่ใช่นะครับนี่เป็นเรื่องปกติเป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นปกติเป็นสิทธิ์ จำไว้นะเป็นสิทธิ์เหมือนท่านไปเลือกตั้งอ่ะ เป็นสิทธิ์ท่านท่านก็ไปเลือกใช่ไหมเออท่านก็เลือกให้หมู่กลุ่มคณะใดหนึ่งได้อำนาจรัฐก็เหมือนกันอันเดียวกันท่านก็ใช้สิทธิ์เหมือนกัน ที่จะเลือกหมู่กลุ่มคณะใดที่นี่คือ คณะกรรมการพรรคสมุทรทะเบียนบ้านหรือ ขบวนกู้ชาติประตักสองนั่นแหละก็เหมือนหมู่กลุ่มคณะเหมือนพรรคนั่นแหละเออท่านก็เลือกก็เอาเปลี่ยนใหม่ละไม่เอาไม่ใช้แล้วไม่ใช้ลัทธิมนูละใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจก็ต้องมีหมู่กลุ่มคณะหนึ่งก็คือคณะกรรมการของสมุดทะเบียนบ้านนั่นแหละคณะกรรมการของของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นแหละครับ อ่าเขามารวมตัวกัน จัดตั้งเป็น ขบวนกู้ชาติประตักสองเพื่อจะตามรอยพระเจ้าตากแล้วก็ สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจแล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ท่านที่อยาก แก้ปัญหาประเทศอยากรื้อล้างประเทศ โดยเฉพาะคนเก่งคนฉลาดในประเทศน่ะ ท่านอยู่ไปก็เซ็งอ่ะอยู่ในประเทศเนี้ยโอ้ฉันเก่งฉันฉลาดไม่มีช่องทางให้ไปเลยไม่มีใครมาส่งเสริมรัฐก็ไม่ส่งเสริม มันส่งเสริมให้เราเป็นแรงงานนั่นแหละพวกรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมให้ท่านเป็นรับจ้างเป็นแรงงานไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี เลย ถึงแม้ท่านเป็น เอส เอ็ม อี มันก็จะมีกฎระเบียบมาให้ท่านยุ่งยากเหนื่อยยากลำบาก ท่านไม่ต้องไปพึ่งพาพวกรัฐบาลแล้วจบหมดยุค พวกรัฐบาลก็ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วครับมันหมดแล้ว หมดประชาชนหมดศรัทธา แค่ท่าน สลายขั้วกันเนี่ยประชาชนก็เห็นรู้เช่นเห็นชาติแล้วจบ คราวนี้ประชาชนพึ่งตนเองไม่พึ่งพาพวกนี้ละแล้วผมมาประกาศนี่เรียกว่าลึกกวาดล้างทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้เลยไม่มีต่อไปแล้วจบ เหมือนก็ทิ้งกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันเราก็ต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็สร้างใหม่ ไปตั้งราชธานีใหม่นี่ก็ต้องตั้งใหม่แต่ที่เลือกที่ดินเราอยู่ที่เดิมขวานทองที่เดิมนะ เราไม่ต้องหนีไปไหนเพียงแต่ ทิ้งความเป็นประเทศไทย จัดตั้งประเทศไทยใหม่ด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักเนี่ยนะจัดตั้งขึ้นมาใหม่ประกาศสี่พิหลักต่อเวทีโลกเลย คราวนี้นะทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเหมือนทิ้งกรุงศรีอยุธยา ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วประกาศทำการเมืองโลกเลยประกาศต่อเวทีโลกแล้วทำการเมืองโลก ทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูข้างในผมอธิบายนะฮะทำอย่างไรทำการเมืองโลกในจุดแรกเลยจะประกาศที่พัทยา แต่ว่าเริ่มแรกจะต้องรวบรวมไพร่พลก่อนเหมือนพระเจ้าตากรวบรวมไพร่พลอ่ะที่นี่ก็ไปที่จุดเดิมอู่ตะเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีนั่นแหละครับแต่แทนที่จะรวบรวมเป็นไพร่พลตัวคนถือมีดดาบฟาดฟันศัตรูแต่ครั้นี้ศัตรูเรามันเป็นตัวนอมินีเป็นนามธรรมเพราะนั้นก็ต้องรวบรวมใบแสดงเจตจำนงของประชาชนเพื่อเอาใบแสดงเจตจำนงนั้นประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญไม่อยู่หรอกครับ รัฐบาลใหม่ก็ไป นะทีนี้คณะกรรมการพรรคสมุทรทะเบียนบ้านหรือคณะกรรมการของ อ่า ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะซึ่งอยู่ในนามของขบวนกู้ชาติสองนั้นก็จะไปเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลแทนรัฐบาลปัจจุบันนี้ ซึ่งมีอำนาจสามดุลมากกว่ารัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลปัจจุบันมีอำนาจแค่สองดุลแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ รัฐบาลมีสองดุลแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ต้องรัฐบาลสามดุลจริงๆแล้วตัวรัฐบาลมีแค่ดุลเดียวตัวตัวนายกอะพูดง่ายทีมนายกกับคอรมอมีแค่ดุลเดียวแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องใช้ทีมที่มีสามดุลก็คือทีมเนี้ยขบวนกู้ชาติสองพระเจ้าสองเนี่ยมีสามดุล จึงจะแก้รื้อล้างประเทศไทยได้นะ เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดรื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ได้ต้องใช้ ทีม งานที่มีสามดุลก็คือขบวนกู้ชาติพระจักรสองนั่นเองเพราะนั้นก็เชิญชาวไทยทั้งหลาย นะร่วมขบวนกู้ชาติพระจักรสองครับด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงไม่ต้องส่งมีดดาบไม่ต้องเอาตัวมา เอาใบแสดงเจตจำนงส่งมา แล้วก็ปรับยกระดับบ้านท่านเป็นสภาบ้านเพื่อทำการบริหารประเทศเพราะท่านจะมาเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลใช้บ้านแล้วทุกบ้านจะต้องมีแท่นฐานอำนาจแท่นฐานอำนาจนั่นแหละคือที่ บริหารประเทศของท่าน ท่านจะให้มติตำบลมติจังหวัดมติ ต่างประเทศก็อยู่ที่แท่นฐานอำนาจท่านนะนะเพราะฉะนั้นทุกบ้านต้องมีแต่นั้นทุกคนต้อง ลงทุนแท่นฐานอำนาจ นะหนึ่งพันบาทแปดร้อยนั้นเป็น แท่นฐานอำนาจห้าร้อยอีกสามร้อยเป็นเสื้อหมวกกระเป๋าท่านเลือกเอานะเหลือสองร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยเป็นของขบวนกู้ชาติสองอีกหนึ่งร้อยเป็นของ เขาเป็นของศิลปินของทีมงานของสื่อของอะไรก็ได้ที่เขาจะไปโฆษณาให้ท่านอ่ะให้ท่านรู้จักนะเพราะนั้นแปดร้อยเป็นของท่านนะครับไอ้หนึ่งพันเนี่ย แล้วหนึ่งพันเป็นเงินลงทุนไม่ต้องเสียดายเพราะท่านจะได้โอ้โหสิบล้านยี่สิบล้านโอ้โหมันผิดกันแล้วอย่างเงินลงทุนนี่ลงทุนระยะสิบปีสิบปีก็เท่ากับปีละร้อยบาทปีร้อยบาทนี่ท่านไม่ต้องไปเสียดงเสียดายหรอกครับเพราะท่านซื้อหวยถูกกินทุกปีทำซื้อของเสียของประโยชน์ไร้ประโยชน์ท่านก็เสียอยู่แล้วต่อต่อปีไร้ค่าเพราะเงินหนึ่งร้อยนี่เป็นเงินที่ท่านไม่รู้สึกเลย เพราะนั้นมารวมกันได้สิบสิบครั้งก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันไอ้แปดร้อยเป็นของท่านอ่ะเขาจะไม่เสียดายอะไรไม่ต้องเสียดายรีบด่วนเลยสั่งซื้อของขวัญที่ประไทยท่านก็จะได้แท่นฐานอำนาจ ได้ใบแสดงเจตจำนงได้ธงติดแสดงออก ได้เสื้อได้ผ้าได้หมวกได้กระเป๋าไปแสดงออกประกาศให้รู้ว่าบ้านนี้คนนี้ ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาเป็นคนไทยตัวจริงด้วยเออแล้วเป็นต้นแบบโลกด้วยอย่างเงี้ย อ่ะขอเชิญนะทุกคนตื่นตัวตื่นเต้น พบเส้นทางใหม่ของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งนำมาให้ท่าน ได้เป็นคนไทยตัวจริงกันทีหลังจากที่เดินหลงทางวนอยู่ในเขาวงกต ติดติดกับดักการเมืองมาเสีย เก้าสิบปีมันจบได้แล้วนะเอาละคลิปนี้ ก็มาเชิญชวน ในวันที่ยี่สิบแปดธันวาเป็นวันพระเจ้าตากนะก็ขอเชิญร่วมกับขบวนกู้ชาติพระตากสองกู้ชาติกันอีกทีนะ คราวนี้ คนไทยทำเองประชาชนทำเองไม่พึ่งพารัฐบาลรัฐบาลแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราจะพึ่งตนเองเพราะเรามีอำนาจอยู่แล้วเนี่ย และเป็นสิทธิปกติที่เราจะทำเราจะอัปเดตยกระดับตัวเราอ่ะเพราะตัวเราถูกรัฐธรรมนูญมันหลอกลวง เราก็เลยต้องทิ้งรัฐธรรมนูญไม่ใช้เราจะใช้ตัวเราเองบริหารประเทศนะด้วยตัวเราเองแล้วอย่างมีระบบ มาตรฐานใหม่มาให้ใช้เรียกว่าสี่พิหลักผมก็แบบไว้ให้แล้วทุกท่านก็เข้าเรียนรู้นะทุกคนต้องเรียนรู้คลิปวิดีโอที่ผมทำ ใช้เวลาเรียนจริงๆสี่วันก็รู้เรื่องแล้วไม่ต้องไปเรียนสี่ปีเหมือนพวกรัฐศาสตร์เรียนจบมาก็แก้ปัญหาประเทศไม่ได้หรอกครับโดยเฉพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยทำมหาวิทยาลัยที่เรียนรัฐศาสตร์ทั้งหลายนะครับ ขอแจ้งไปยังนักศึกษาทั้งหลายที่เรียนธรรมศาสตร์หรือเรียนนิติศาสตร์นะ หรือเศรษฐศาสตร์ด้วยนะ หรือสังคมศาสตร์ก็ได้ทั้งสี่ศาสตร์เนี่ย มารวมตัวที่นี่เพราะที่นี่ท่านมาเรียนแค่สี่วัน เข้มข้นเต็มที่ท่านก็จะบริหารประเทศได้เลยนำประเทศได้เลยนำชุมชนได้เลยนะแล้วมีเงินรออยู่เยอะแยะมากมายตำแหน่งมีรอเรียบร้อยเลย มาที่นี่ฮะ มาเรียนกับแอดธรรมาธิปไตยนะเพื่อจะร่วมเป็นขบวน กู้ชาติพระจักรสองแล้วก็เป็นฐานของ ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจซึ่งจะทุกตำบลจะต้องมีเพราะนั้นทุกๆตำบลท่านไม่ต้อง ไม่ต้องแห่มากรุงเทพตำบลท่านนะอยู่ที่ตำบลท่านนะรีบไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด่วน นะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเพราะองค์การตำบลมหาอำนาจจะมีสี่สถานะหนึ่งเป็นรัฐสภาสองเป็นธนาคารชาติ สามเป็น โลจิสติกสี่เป็นพุทธิกาคอสมิกนะ ขอเชิญเขาดูรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรเพราะนั้นแจ้งไปยังทุกๆตำบลตื่นตัวกันได้แล้วนะเด็กรุ่นใหม่ นะครับทุกโรงเรียน ตื่นตัวกันหมดเด็กรุ่นใหม่ทุกโรงเรียนอะตื่นตัวหมดเลยนะเด็กอายุสิบหกร่วมงานได้เลยเพราะอีกสองปีก็ต้องมาใช้อำนาจ อธิปไตยแล้วเพราะนั้นต้องรีบตื่นตัว เด็กบอกเลยหนูจะต้องมาใช้อำนาจรัฐแล้วพอสิบแปดจะต้องใช้อำนาจรัฐละ แต่เด็กสิบแปดเนี่ยจะได้สิบล้านเลยนะแต่เด็กสิบหกไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเด็กสิบหกมาร่วมก็จะลงชื่อไว้แล้วก็จะ อาจจะมี ได้ห้าล้านในครึ่งหนึ่งอ่านะเด็กสิบหกเพราะฉะนั้นตื่นตัวกันทุกโรงเรียนได้แล้ว นะเข้าเรียนรู้งานของแอดธรรมธิปไตยเพื่ออัปเดตยกระดับตัวของประชาชนก่อน อ่าแล้วเด็กก็ไปบอกพ่อแม่มาร่วมมาเปลี่ยนแล้วก็พ่อแม่ที่เป็นสีข้างฝ่ายกลุ่มเจนเป็นพวกสลิมพวกสามนิ้วสามเกียบด้อมส้มด้อมเขียวด้อมท่านทิ้งให้หมดเลย บอกไปพ่อแม่ให้หมดทิ้งหมดไม่มีมีอย่างเดียวที่คนไทยจะต้องเป็นตอนนี้คืออัปเดตยกระดับเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นสกทาคามีธิปไตยและเป็นอนาคามีธิปไตยสามระดับชั้นเนี่ย คือหน้าที่พลเมืองคนไทยที่ต้อง อัปเดตตัวเองนะขอแจ้งให้ทราบในวันที่ยี่สิบแปดธันวาใครจะร่วมก็มาอัปเดตร่วมกับขบวนกู้ชาติภาคสองครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ